ถ้าถูกอนาคอนด้ากินจะเป็นยังไงนะ เป็นคำถามที่หลายคนอยากรู้แต่ไม่อยากลอง ถึงจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากมากสำหรับเรื่องที่มนุษย์จะถูกอนาคอนด้ากิน แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีทางเกิดขึ้น อนาคอนด้าหรืองูขนาดยักษ์ที่หลายคนรู้จักกัน งูชนิดนี้จะเป็นงูที่มีหัวขนาดใหญ่ มีตาและรูจมูกอยู่บริเวณบนส่วนหัว นั่นทำให้งูยักษ์อนาคอนด้านี้ สามารถเคลื่อนไหวได้ทั้งบนบกและในน้ำ งูอนาคอนด้าสามารถเคลื่อนไหวในน้ำได้ดีมากๆ อีกทั้งยังสามารถลอยตัวเหนือน้ำได้อีกด้วย ปกติแล้วถ้าพูดถึงเรื่องงู ก็มักจะเป็นสัตว์ที่หลายคนคิดถึงเรื่องพิษของมันเป็นหลัก อนาคอนด้าอาจจะเป็นงูที่ตัวใหญ่มาก แต่เจ้าอนาคอนด้านั้นกลับไม่มีพิษใดๆเลย และถ้าพูดถึงวิธีการล่าเหยื่อของเจ้างูยักษ์ชนิดนี้ อนาคอนด้าจะล่าเหยื่อโดยการเข้าไปบีบรัดเหยื่อ ให้กระดูกแตกจนตาย จากนั้นก็ใช้จุดเด่นของมัน นั่นก็คือคมเขี้ยวและขากรรไกรอันแข็งแรง กลืนกินเหยื่อเข้าไป หรือในบางครั้งนะคะ มันก็จะลากเหยื่อลงไปกินในน้ำเพื่อให้จมน้ำ ถือว่าเป็นสัตว์ที่มีการล่าเหยื่อได้อย่างน่ากลัว และชาญฉลาดเป็นอย่างมาก ในปี 2014 ได้มีการทดลองหนึ่งเกิดขึ้น เพื่อหาคำตอบให้กับคำถามที่ว่า ถ้ามนุษย์ถูกงูกินเข้าไปจะเป็นอย่างไร พอล โรสลี ผู้ดำเนินรายการสารคดี Eaten Alive ตัดสินใจสวมชุดที่ทำจากเส้นใยคาร์บอน เพื่อทำการทดลองให้งูได้กลืนกินตัวเองเข้าไปในกระเพาะทั้งเป็น ทีมงานนะคะได้นำเลือดหมูมาราดไว้บนชุดเกราะ เพื่อใช้กลิ่นเลือดล่องูอนาคอนด้าที่มีความยาวประมาณ 6 เมตร และมีน้ำหนักรวมกว่า 100 กิโลกรัม แต่เมื่องูกำลังรัดและกำลังง้างปากจะกลืนกินหัวของโรสลี เขาก็ได้ติดต่อหาทีมงานว่า ต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน เพราะว่าตอนนั้นเขารู้สึกเหมือนแขนของเขากำลังจะหัก ทำให้ทีมงานนะคะต้องรีบดึงตัวโรสลีออกมา โดยที่งูนะคะได้รับบาดเจ็บและเลื้อยหนีไป จากที่กล่าวมาทั้งหมดนั้น จะเห็นได้ว่าอนาคอนด้ามีวิธีการล่าเหยื่อที่ชาญฉลาดเป็นอย่างมาก เมื่อเราตกเป็นเหยื่อของมัน สิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนั่นก็คือ กระดูกของมนุษย์จะต้องแตกหักไปทั้งตัว เพราะถูกเจ้าอนาคอนด้ารัดนั่นเอง แน่นอนว่าคุณต้องเสียชีวิตก่อนจะลงไปในท้องของอนาคอนด้า เพราะเจ้าอนาคอนด้านี้นะคะจะไม่กินสัตว์ที่ยังมีชีวิตอยู่ลงท้องไป สุดท้ายแล้วถ้าหากคุณถูกกลืนลงท้องของมันไป คุณก็จะกลายเป็นเพียงอาหารมื้อหนึ่งของมันเท่านั้น เรารู้กันอยู่แล้วว่าเจ้างูอนาคอนด้านี้เป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่และยาว จากข่าวที่ผ่านมาได้มีการพบเห็นงูอนาคอนด้าใหญ่ที่สุดในประเทศบราซิล งูตัวนี้ถูกพบโดยคนงานในไซต์งานสร้างเขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้า ซึ่งขนาดของมันนะคะก็มีความยาวประมาณ 33 ฟุต หรือประมาณ 10 เมตร และมีน้ำหนักอยู่ประมาณ 400 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเป็นอนาคอนด้าที่ใหญ่ที่สุดที่เคยพบ แต่ก็ไม่แน่ว่าในโลกใบนี้ พื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์มากๆ อาจจะมีเจ้าอนาคอนด้าที่ใหญ่กว่านี้อีกหลายเท่าก็เป็นได้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน